สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาไมวอลเลย์พี่อรอุมาสิทธิรักษ์คนนี้ตอบชัดเสมอครับ ล่าสุดวันนี้อรอุมาก็ได้ไลฟ์สดใน ไอ จี นะครับ ซึ่งก็มีการพูดถึงกรณีที่มีแฟนคลับบางส่วน อยากให้ไปสนาม สาม วี เอ็น แอล บ้าง หรือรายการทีมชาติต่างๆนะครับ ซึ่งอรอุมาก็ตอบชัดเลยว่าให้ดูรายชื่อก่อน อย่าสร้างดราม่าให้ตนโดนด่า จะสนามไหนตนก็ไม่ไปแล้ว ไม่มีแล้ว ตอนนี้น้องๆรุ่นนี้เก่งที่สุด นี่ก็มาจากปากของพี่อรอุมาเองนะครับ เคลียร์ชัดเลยนะครับ พี่อรก็เป็นคนชัดเจนอยู่แล้ว ทัศนคติดีมากนะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันว่าพี่ๆทุกคนไม่เล่นทีมชาติแล้วนะครับ ดังนั้นคนที่บอกว่าอยากให้พี่ๆติดทีมชาติไปนั่นไปนี่นะครับ คือไม่มีแล้วนะครับ พี่ๆก็เคลียร์ชัดเจนกันไปแล้ว